มาฟังเพลงกับ Vivi เพลงฝึกร้องเพลงวันนี้ชิวๆวันหยุดอยากเป็นนักร้อง คอยได้บ่ รักษาใจน้องได้บ่ แค่สิ่งเดียวที่อ้ายขอ ให้นางเอ๋ย วันนั้น วันนี้ ทิ้งกันไปอีกเลย อยากกันเหมือนเคย เด้ออ้าย ฟ้าลิขิต จะให้เฮาไปด้วยกัน ร่วมสร้างสรรค์วันข้างหน้า ให้ฟ้าสดใส รักเพียงเธอ อย่าไปเผลอนอกใจ เหนื่อยสักแค่ไหน จับมือฉันไว้นะคนดี ขอใจได้บ่ รักษาใจเจ้าได้บ่ สิ่งเดียวที่อ้ายขอ นายเอ๋ย หากไอ้คนนี้ อย่าทิ้งกันไปอีกเลย อยากกันเหมือนเคย เด้ออ้าย ฟังเพลง มอบให้เพื่อนๆทุกคนอย่าทิ้งกันนะคะ ขออ้ายได้บ่สันขอน้องได้บ่ ขอน้องก็สิมีบ่ล่ะ มีค่าสินสอดบ่เกลือหนึ่งจานเงินห้าบาทเอามาเลยนะยะนะยะร่อน รักกันไว้นะคะ อ้ายได้บ่ รักษาใจน้องได้บ่ แค่สิ่งเดียวที่น้องขออีนางเอ๋ย หากไอ้คนนี้ อย่าทิ้งกันไปอีกเลย เหมือนเคยดู ดูลุงอุ้มป้า <laughs> รักกันไว้นะคะกอดเอากันนะยะนะคะ เด้ออ้าย ฝึกร้องเพลงก่อนนะคะ ร้องคนเดียวนี่แหละ ร้องไปด้วยทำงานบ้านเป็นนางแจ๋วไปด้วย